กลับมาจับประเด็นร้อนกันต่อกับเรื่องของข้อทักท้วงในการสร้างเขื่อนแม่วงนะครับผมยังอยู่กับเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภปกติมูลนิธิสืบนาคะเสถียรไปไป ดูแลไปศึกษาเรื่องของป่าแม่วงนี่นานหรือยังอาจารย์ปกตินี่จะอยู่ที่
เราเราทำงานกับคนนะฮะอย่างชุมชนที่อยู่ในป่าแม่วงชื่อชุมชนบุแมวผมเข้าไปทำงาน
ครับ
สี่ห้า ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีนะฮะก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ได้นะคะแล้วก็เราทำงานสนับสนุนการจัดตั้งป่าชุมชน
ในพื้นที่แบบนั้น
นะครับในพื้นที่อยู่รอบๆที่อยู่เป็นพื้นที่ buffer zone ของของแม่วง
ครับ
นะครับเรามีสำนักงานภาคสนามอยู่ใกล้ๆแถวนั้น
อืม
นะครับก็ทำงานอยู่
เพราะฉะนั้นก็กับเรื่องทั้งผืนป่าทั้งกับชุมชนแถวนั้นก็จะมีข้อมูลอยู่บ้าง
ครับ
ใน
ทำงานอยู่ในพื้นที่
ทำงานอยู่ในพื้นที่
ครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำงานอยู่กับทางลาดยาวทางอะไรนะผมลึกเข้ามาในป่า
ใน ครับ ในป่าเลย
ครับครับ
ในช่วงช่วงหลังๆเนี่ยที่อาจารย์บอกเอ๊ะเสือเข้ามา เริ่มใช้พื้นที่ป่า ความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นที่อาจารย์สังเกตได้ เวลาที่ลงไปชัดๆในพื้นที่ป่าแม่วงเป็นยังไง
คือก็อย่างที่อาจารย์ อาจารย์ณรงค์ว่าเมื่อกี้ครับ ก็คือลำน้ำแม่วงก็เริ่มมีน้ำตลอดทั้งปีน้ำก็ซึมออกมา
อืม
นะครับมันก็ดีขึ้นนะฮะแล้วก็การท่องเที่ยวเองแม่เลวาก็เป็นการท่องเที่ยวที่เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนครสวรรค์เพราะว่านครสวรรค์ไม่มีการท่องเที่ยวแบบล่องแก่ง
ครับ
แล้วการจัดการการท่องเที่ยวที่แม่เลวานี่ผมผมว่าเป็นเป็นการจัดการที่ดีนะมีล่องแก่งมีขี่จักรยานเป็นการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยเชิงระบบนิเวศไปก็ใกล้
อืม
นะครับ คือโอกาสที่เราจะมาจากกรุงเทพแล้วมีล่องแก่งดีๆนะครับแบบแม่เลวาเนี่ย มันก็ไม่มีอ่ะไม่งั้นก็ต้องขึ้นไปถึงพิษณุโลกไปถึงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะก็เป็นพื้นที่ที่เป็นทางเลือกที่ใกล้ นะครับแล้วก็ในบริเวณนั้นก็สัตว์ป่าก็เริ่มเข้ามาการท่องเที่ยวคนก็เข้าไปก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะว่าอยู่ขอบขอบป่า
อืม ขอบขอบป่า
ครับก็ดีอ่ะผมว่าผมว่าเก็บการท่องเที่ยวไว้นะครับแล้วก็หาทางจัดการน้ำแม่วงซะ ด้านใต้ลงมาจากแม่วงเนี่ยก็เป็นอำเภอลานสักที่ติดกับห้วยขาแข้งมีอ่างเก็บน้ำใหญ่ชื่ออ่างทับเสลาสร้างมาก็ไม่ค่อยมีน้ำ
อืม
นะครับแบก
ถ้าระบายน้ำ
อ่าเบี่ยงมาใช้ได้ไหมผมไม่ทราบทางเทคนิคนะแต่ผมเห็นเนี่ยนะครับมีพื้นที่ให้ช่วยเก็บอีกตั้งเยอะลงมาตัดลงมาข้างล่างนะครับเบี่ยงลงมา
อืม อืม อืม
ได้ถึงห้วยขุนแก้ว
ทีนี้
นะครับ
จากการที่รัฐบาลอนุมัติไปแล้วเนี่ยโครงการสร้างเขื่อนแม่วงเริ่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยทั้งเสร็จภายในแปดปี
คือผมว่า รัฐบาลก็ในช่วงหลังจากนั้นถ้าสร้างเขื่อนจริงเนี่ยน้ำจะแล้งหรือเปล่าลำน้ำแม่วงก็ก็จะกักน้ำไว้ใช่ไหมครับ
เหตุผลละฮะ ก็หมายถึงว่ากั้นน้ำเพื่อเพื่อให้เต็มเขื่อน
เออ อ่าครับก็ไม่แน่ใจก็อาจจะช่วงนั้นก็อาจจะมีผลกระทบได้บ้างแต่ว่าถ้าเขาเก็บหน้าฝนโอ้โหเวลาหน้าฝนตกเยอะๆแถวนั้นนะครับ ก็ก็ต้องเปิด
อืม
นะครับก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคลองโพวันนี้ก็น้ำไม่ค่อยเต็มแต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเก็บน้ำครับต้องต้องไปสัมภาษณ์ พี่ๆวิศวะที่กรมชล
ครับอ่า
นะครับแต่ผมไม่คิดว่ามันเรื่องมันไม่ยากอะถ้าเกิดจะตั้งใจคิดวิธีอื่นเปลี่ยนความคิดว่านอกจากการสร้างอาคารบังคับน้ำกั้นน้ำขนาดใหญ่เนี่ยทำแก้มลิงขนาดเล็กในพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำเล็กๆที่ชุมชนมามีส่วนร่วมบริหารจัดการตัวเองได้นะครับส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาคือทำนาเสร็จแทนที่จะต้องทำนาทำได้สองครั้งแล้วทำแทนที่จะทำสามครั้งปลูกอย่างอื่นได้ไหมเท่าที่ผมเห็นเขาส่งเสริมการเกษตรกันนะครับ
อืม ครับ
นะครับก็ ก็เร่งทำซะ
อืม
นะครับแล้วก็ทำเลยเอางบ หมื่นสามพัน ล้านเนี่ยเอามาส่ง
ที่อนุมัติแล้วเอามาแปลงเป็นอย่างอื่น
การส่งเสริมการเกษตรเอามาปลูกป่าให้ซับน้ำนะครับเช่นบริเวณเขาหลังตรงนั้นมีเขาอยู่ลูกแถวแม่เล่เขาชนกันเนี่ย
ครับ
เอามาปรับวิถีชีวิตชุมชนแทนแทนที่จะปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปปลูกเป็นสวนเกษตรสามชั้นสี่ชั้นอย่างโครงการพระราชดำริปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
เพื่อให้มีต้นไม้ใหญ่ซับน้ำ
ครับเพื่อให้ซับน้ำแล้วก็เอางบเนี่ยทำทำปีนี้อีกสองปีก็ได้ผลแล้ว
อืมตอนนี้เสียงเสียงเอ่อ
เร็วกว่าเขื่อนแม่วงอีก
เสียงทักท้วงเรื่องของการสร้างเขื่อนแม่วงเนี่ยเริ่มเริ่มมีเสียงดังขึ้นในชุมชนของกลุ่มนักอนุรักษ์ที่ทางหลังจากนี้เองทางทางทางมูลที่สืบเองจะเคลื่อนไหวยังไง
คือ คือรัฐบาลเองก็ต้องฟังเหตุผลแล้วก็ต้องยึดตามกฎหมายนะครับ
ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีผลกระทบรุนแรงตามกฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยตามมาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองก็ยังไงก็ต้องทำ อี เอ เอ ต
ครั้บ
องทำประชาพิจารณ์
อืม
ต้องให้องค์การอิสระทางสิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้ความเห็นประกอบ ในขณะเดียวกันการสร้างในอุทยานเนี่ยสร้างไม่ได้คุณจะต้องไปยกเลิกพื้นที่อุทยาน
ก็ ออกกฎหมายยกเลิกอุทยาน
ครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องผ่านคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติอีก
อืม
คือถึงจะเป็นรัฐบาลเองก็ต้องก็ต้องยืนอยู่บนหลักการของกฎหมาย
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็ต้องผมผมเองผมก็ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลผมก็ค้านไปตามเหตุผลแล้วก็เสนอทางเลือกแล้วก็เนี่ยฮะขั้นตอนทางกฎหมายมันเป็นแบบเนี้ยเราก็ตามไปที่ทางคชก.ตามไปที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติตามไปที่องค์การอิสระทางสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ
ทำศึกษาเอเอครับแต่ว่าไอ้ครม.ที่อนุมัติแบบเนี้ย
รวบรวมศึกษาข้อมูลอยู่ครับ
ผมก็คิดว่าไม่น่าจะถูกขั้นตอนนะเดี๋ยวผมลงไปศึกษาดู
อืมก็คือถ้าถ้าอาจจะอาจจะยื่นฟ้อง
มีคนแนะนำให้ฟ้องให้ฟ้องศาลปกครอง
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ผมไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปศึกษาหน่อย
อื
<laughs> คือคือพูดเนี่ยอยาก
ม
อยากให้เข้าใจว่ามันน่าจะมีการจัดการน้ำไงเพราะน้ำมันไม่ได้เยอะ
ครับ
น้ำมันท่วมเจ็ดวันเป็นน้ำไหลผ่าน นะครับเพราะพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ระหว่างเนินตะกอนลูกพัดที่น้ำมันต้องหลากผ่านอยู่แล้วอะ
คือสภาพพื้นที่ยังไงก็ต้องน้ำต้องไหลแล้วแล้ว
ครับแล้วมันไม่ได้มาจากแม่วงสายเดียว
ท่วมขัง ครับ
นะครับเวลาที่บอกแม่วงสายหลักไม่ใช่มันมาตรงนี้แล้วของโพมาบรรจบกันพอดีตรงลาดยาว
อืม
นะครับแล้วน้ำที่มาเนี่ยบางทีตรงน้ำท่วมเนี่ยมีถนนไปกั้นไว้นะครับแถวศาลเจ้าไก่ต่อเนี่ยนะฮะก็ขุดคือใช้งบประมาณในระดับแสนบาทล้านบาทไม่ต้องหมื่นสามพันล้านเนี่ย
ก็สามารถที่จะ
ครับแล้วก็ทำทำเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ไม่ต้องรอ
บริหารได้
กี่ปีได้เขื่อน
อืมนั้นก็คือแนวทางก็เท่าที่อาจารย์ประเมินไว้ก็ถ้าเอ่อเห็นช่องทางทางกฎหมายว่าสามารถที่จะชะลอหรือยกเลิกโดยโดยผ่านกระบวนการฟ้องศาลปกครองก็อาจจะทำ
ทำเลย ก็แต่ผมต้องหาความรู้ก่อนผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ นะฮะ
อืมอืม
ต้องถามพี่ศรีสุวรรณจันยา
ครับ
นะครับคนที่อะไรนะชมรม
อืม
สภาวะโลกร้อนต่อต้านใช่ไหมที่ที่ออกมาค้านตัวเนี้ย
ครับ อ่าที่ค่อนข้างออกมาค้านหลัก
นะครับนั้นพี่ศรีสุวรรณเป็นนักกฎหมายน่าจะช่วยได้เดี๋ยวผมจะไปศึกษาพี่ศรีสุวรรณ
ๆก็จะเป็นทางมูลนิธิสืบก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะศึกษาเรื่องนี้เพื่อท้วงให้มีการนู่น
ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่มูลที่สืบอันเดียวครับลองไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับมีคนที่
อืม
รู้จักป่าแม่วงแล้วอยากจะรักษาไว้เยอะมากเหลือเกิน
ครับ
นะครับ
อืม ทางออกที่อาจารย์เสนอสำหรับรัฐบาลคือถ้าไม่สร้างเขื่อนก็ให้ไปบริหารจัดการน้ำด้วยรูปแบบที่
ที่ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่สมัยนั้นคุณปลอดประสบนี่แหละเป็นเลขานุการในฐานะของที่เป็นปลัดกระทรวง นะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติครับ
มีตรงนั้นเลยคุณปลอดประสบน่าจะรู้เรื่องนี้ดีด้วยซ้ำไป
อืมมีโอกาสจะฝากบอกอะไรถึงคุณปลอดประสบไหมฮะ
ก็ ก็เมื่อปี สี่ห้าสี่หก คุณปลอดประสบเนี่ยครับเป็นคนแถลงมติของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติให้เขื่อนแม่วงเนี่ยเอาไปศึกษาอะไรนะแบบการจัดการลุ่มน้ำสแกกลางแบบบูรณาการ
โดยไม่ต้องสร้างเขื่อน
ครับแล้วก็ให้ไปศึกษาการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์เขาเรียกว่าไอ้ strategic environmental assessment
ครับ
นะครับแต่ว่า กรมชลประทานเองก็มีความเชื่อว่าจะต้องทำเขื่อนแม่วงก็เอาไปเข้าคณะกรรมการลุ่มน้ำสแกกรังแล้วก็ไปช่างมหาลัยเกษตรทำไอ้ strategic environmental assessment ออกมาแล้วก็เข้าเงื่อนไขก็มาขอทำ อี ไอ เอ ใหม่
อืม
ซึ่ง ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยศึกษาไม่ว่าจะเป็นบริษัทพอลที่ศึกษามาแล้วหรือบริษัท Creative นะฮะอาจารย์บุญส่งวันนั้นก็คุยกับผมอยู่ก็ ทำแล้วกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็เคยไม่ให้ผ่านมาแล้วอ่ะก็มีข้อแนะนำสมัยนั้นก็บอกแล้วคุณปลอดประสบก็เป็นเลขานุการชุดนี้อยู่
งั้นก็ประเมินดูแล้วยังไงก็
ช่วยทำทำอย่างอื่นเถอะนะครับ
อีไอเอก็ไม่ไม่ไม่น่าจะต่างจากของเดิมเท่าไหร่มากนัก
ไม่ต่างหรอกครับ แต่ว่ามันก็จะยิ่งมากกว่าของเดิมเพราะป่าสมบูรณ์ขึ้นผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็จะยิ่งทำลายสิ่งที่ดีขึ้นมาแล้วให้มันเสียไปมากขึ้น
ครับ
นะครับ
นี่ก็เป็นเสียงหนึ่งนะครับจากเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรอาจารย์ศศินเฉลิมลาภในเรื่องของข้อทักท้วงในการสร้างเขื่อนแม่วงซึ่งจะพื้นที่เขื่อน ถือว่าอยู่ในพื้นที่อุทยานและเป็นป่าสมบูรณ์ในขณะที่ผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการบริหารจัดการน้ำทั้งในเรื่องของการป้องกันอุทกภัยและเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับก็ ต้องติดตามดูนะครับว่าเรื่องนี้ท่าทีของรัฐบาลต่อนโยบายการสร้างเขื่อนแม่วงและท่าทีจากกลุ่มต่างๆในสังคมในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรทางรายการจับประเด็นร้อนต้องขอบคุณทางอาจารย์ศศินมากครับที่สละเวลาครั้งนี้
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม แล้ววันนี้เวลาของจับประเด็นร้อนหมดลงแล้วนะครับพบกับทีมงานจับประเด็นร้อนได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ